เดี๋ยวเราจะต้องไปออฟฟิศอะไรตรงนี้เนี่ย เฮ้ยเฮ้ยมีคนเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ๊ยอ๋อไอ้คนสองคนนั้นฮะ โอเค unlock เข้าไปฮะโอ้โหเฮียชิบหายละมีแมลงว่ะ เดี๋ยว ปิดไปก่อนนะ ปิดตรงนี้ด้วย ผมไม่มีคนนะ
It's infested.
โอ้โห มา ลังพวกมึงเนี่ย มาโอ้โหชิบหายโคตรเยอะเลยเฮีย เวนตรายโอ้โห ชิบหายแม่งเยอะว่ะเยอะเกินอ่ะแบบเนี้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮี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 ย พังให้หมดเอาพังให้หมดเอากูมาบุกลังพวกมึงเนี่ยมาของเนี่ยเก็บที่หลังฮะตอนนี้ ผมว่าฟันพวกแม่งให้หมดก่อนแล้วค่อยขึ้นไปตีรังมันดีกว่า โอเคหมดละเรียบร้อยอัมพันเก็บมา หมดแล้วมั้งโหแม่งโคตรเยอะอะลังไม่แบบโห ต่อเนื่องเยอะมากฮะโหเกมเขาเข้าใจเราครับเขาเลยมียาแดงไว้ให้เรานะผมโอ้ยตรงนี้ก็มีว่ะโอ้ยมาอีกอะ ปืนยิงได้ป่าวะ โอ้ยไม่ได้ว่ะเดี๋ยว โอ้ยพวกมึงเนี่ยเนาะน่ารำคาญจริงเลย มา หมดละพวกมึงอะพอ จบนะ จบยังเนี่ยเสียงแม่งก็น่ารำคาญซะด้วยเอาคือมันชี้ข้างบนแต่แม่งก็ไม่เห็นพวกแม่งอ่ะ อันนี้ฟันได้ไหมได้นะ อ๋อเฮ้ยอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยมันอยู่ไหนวะ อ๋อ จะตายละ โอ้พวกมึงนี่เนาะ ตัวน่ารำคาญของเกมนี้ภาคนี้เลยก็ว่าได้นะผมว่ารำคาญกว่าหนูภาคแรกอีกนะ แมงมันแรงเดี๋ยวรูนอย่าลืมฮะเรามาหารูนฮะ อ๋ออยู่ใกล้ๆนี่เอง โอ้แม่งอยู่ตรงนี้เลย วางไว้โจ้งๆกูยังไม่เห็นเลยนะฮะ สัตว์บนชาม ห้องเมื่อกี้เช่นกัน จะเอ๋ ตรงนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วกูว่าพังแม่งให้หมดเลยหลังพวกมึงจะได้สูญพันธุ์สักทีนะครับเยอะเหลือเกินนะพวกมึงเนี่ย ยังเหลือไหมยังเหลือไหมเรายังเหลือไหมเราฮะไอ้ห่า เยอะ เคแถวนี้ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับมีโบนชามมันโอ้โหไอ้โบนชามมันนั้นคือมันอยู่สูงมากอะผมไม่รู้จะเข้าไปเอาบนขึ้นไปเอายังไงเลยนะ อ้าวตรงนี้มีทางอะไรนิดหน่อย เดี๋ยวภารกิจเราเป็นยังไงเนี่ยออฟฟิศ47เฮ้ยตรงนี้เลย11 เมตรเองว่ะ เฮ้ยมี เฮ้ยนี่มันคนที่เราต้องมาหานี่หว่า โอเคเราคงไม่ต้องอะไรหรอกมั้งเราก็มาคุยก็ได้ปกตินะโอเคครับผมนี่น่าจะเป็นคนที่เรา กำลังตามหาอยู่นะ
Patient of mine? I'm sorry.
โอ้ฉันขอโทษ
I should know that.
ฉันควรจะรู้
I'm here to ask you about something.
ฉันมานี่เพื่อจะถามคุณบาง อย่าง
Do you cover your face because you were hurt?
คุณปิดหน้าเพราะว่าคุณเจ็บหรือเปล่า
The afflictions we treat here are more common than anyone likes to admit.
I'm not here for treatment. I'm looking for Anton Sokolov.
ฉันมาที่นี่เพื่อหาคุณโซ
Sokolov.
โคลอฟคุณโซโคลอฟเหรอ
Yes, he was here for a short time.
ใช่ เขาเคยอยู่ที่ นี่แป๊บหนึ่ง
She took him away
แต่ ว่าเธอได้เอาเข้าไป
to see Kirin Jindosh.
เพื่อที่จะเจออะไรคารินอะไรสักอย่าง
Do you hear something?
คุณได้ยินอะไรหรือเปล่า
What about the Crown Killer?
แล้ว Crown Killer ล่ะ
A patient of yours?
The Crown Killer.
Crown Killer เหรอ
Name came from the newspapers.
ชื่อนี้เนี่ยมันมาจากหนังสือพิมพ์
I'm afraid I don't...
ฉันกลัวอะไรสัก
<gasps> Oh, yes, the murders.
อย่าง อ๋อ
I was in Dunwall, studying diseases found among whaling crews.
มันเป็น ฆาตกร ฉันเคย อยู่ที่ดันวอร์ เคยศึกษาเกี่ยวกับโรคอะไรสักอย่างอะ
Wait, did someone just call me?
เดี๋ยวก่อน ใครได้เรียกฉัน หรือเปล่ามึงหลอน
I've been forgetting things.
ปะเนี่ย
The Crown Killer is an interesting case.
<laughs> ฉัน เป็นโรคขี้ลืม
I feel almost sure I could help with that.
Crown Killer เนี่ย เป็นอะไรที่น่า สนใจมาก ฉันคิดว่า ฉันคงจะช่วยอะไรได้
It's just,
บ้าง
I used to do such good work and now my memory is failing me.
ฉันได้ ทำงานที่ดีแล้ว ก็ ความจำฉันมันก็ค่อนข้างที่จะ
Who is that calling me?
อะไรสักอย่างฮะ
Excuse me.
ใครอยู่ตรงนั้นวะแป๊บหนึ่ง อะไรวะใครอยู่ตรงนั้นอะไรของมึงฮะมึงผมว่าหลอนแน่เลยเนี่ยเฮ้ยคนมันก็มีแค่เราสองคนเลยนะฮะ มันก็ไม่มีอะไร นะดูเฮ้ยอันนี้อะไรวะเนี่ย
I've gotten something under my fingernails again. What was I
ตอนนี้เราต้องทำอะไรฮะเดี๋ยวแถวนี้มีอะไรหรือเปล่า
Iodine.
ที่มี Bone Charm Bone Charm ไม่น่าสนใจเท่ารูละฮะ <laughs> เดี๋ยวเราลองมาหาของแถวนี้แล้วกันนะ
They're on it.
อะไรวะเนี่ยเฮ้ยอ้าวโบ <laughs> ไอสัตว์แม่ง Bone Charm อยู่นี่นี่แหละ นะโอ้ยมีลูกดอกฮะ มีอะไรเยอะแยะเต็ม ไปหมด
I wonder what
เฮ้ย
she would say about this.
อ้าวไอ้เฮียแม่งขโมยรูปได้ด้วยฮะโอ้โคตรดีเลยนะฮะโห200นะครับเยอะนะฮะโอ้ยเฮียแม่งมีหัวคนด้วยแม่งไม่ธรรมดาว่ะ หัวคนโอ้โหแม่งหัวคนนะสดๆร้อนๆน่ารักเลยไหมล่ะฮะ มันให้เราทำอะไรเนี่ยแล้วก็คุยกับมันแล้วเนี่ยแล้วเมื่อกี้แม่งไปมันก็ไม่เอ้ยอันนี้อะไรวะ อ้าว มีฉากมานะ โอ้ยังไม่ตายว่ะคนนี้ใช่ไหมที่มันบอกเนี่ย เฮ้ยคุณ
Are you all right?
โอเคหรือเปล่า
Dr. Hypatia did this. She's the Crown Killer.
อ้าวด็ อกเตอร์เนี่ยทำอย่างนี้ เธอเป็น Crown Killer
But she's not herself.
แต่ว่าเธอไม่ได้เป็นตัวของตัวเอง
She developed a serum trying to help the miners.
เธอได้พัฒนาเซ รั่มอะไรสักอย่าง
The first version caused horrible changes to her mind.
อ้าว มันได้เปลี่ยน เธอ
It's too late for me, but maybe
มันสายไปแล้วสำหรับ ฉัน
you can still save her.
แต่ว่าบางครั้งคุณอาจจะช่วยเธอได้
She's a good person.
What can I do?
In my safe,
แล้วฉันจะทำยังไง
in
เซฟของฉัน
disease treatment, you'll
มีอะไรสักอย่าง อะ
figure out how to make the
คุณหาให้เจอ
counter serum help her.
ช่วยเธอ โอ้โหเฮีย
The safe code is
safe code
587.
587อ้าว เฮ้ยโอ้ยเฮีย ไอสัตว์ โอ้โห เฮ้ย
I've always wondered
เฮีย
it's like my dear.
โอ้ยเฮียแม่ง เฮียโคตรเถื่อนน่ะชิบหายแล้วมึง578ใช่ไหมกูไปแล้วไอ้สัตว์ เฮ้ยเดี๋ยวตอนนี้ต้องใช้ดวงตาแล้วฮะ
She's gone.
เธอหายไปแล้ว
What happened?
เกิดอะไรขึ้น เชี่ยโอ้โหเมื่อกี้โอ้โหน่ากลัวมากอ่ะโอ้โหอะไรวะ สัตว์ ตอนนี้ใช้ดวงตาเห็นธรรมฮะตอนนี้เราต้องไปที่อะไรสักอย่าง ต้องไปที่ไอ้ที่มันมีตู้เซฟปะ ผมมันจะเห็นแวบๆอ่ะ โอเคฮะ โอเคครับผม ไปฮะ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  เฮ้ยชิบหายเฮ้ยเฮียข่วยตกใจมึงคนเหรอมึงเก่งเหรอมึงเก่งเหรอเก่งเหรอเก่งเหรออือหือเก่งเหรอเฮียเอ้ยแม่งมาอีกแล้วไอสัตว์ มายิงดิ ยิงดิล่วงเฮ้ยอย่าล่วงด้วยตายแล้ววางไว้นี่แหละ ผมว่าคนก็คงหมดแล้วล่ะฮะ <laughs> สะเดยกูตกใจน่ากลัว ปิดประตูก่อนเลยแล้วกัน รู้สึกจะต้องไปข้างล่างนะฮะ แถวนี้จะมีใครจ้าเอ๋กับเราหรือเปล่าอ๋ออันล็อกครับเปิดเข้าไปโอ้ชิบหายแล้ว อ๋อนี่น่าจะคนละเซฟกับที่เราเคยเห็นนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮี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 ยชิบหายละ
Is in there?
ผมว่า โอ้ยเฮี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 ยวางกับดักไว้ อันนี้กับดักป่าวะ
Huh.
I'll have a look around.
เดี๋ยวฉันจะดูรอบๆเอง ไม่รู้ว่ามันเป็นแก๊สพิษปะ หรือยังไงวะน่ะ
I wonder who that was.
พิกอัพกลับมา อึ๊บปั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 ๊บเฮีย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 นู่นอยู่นู่น โอเควางไว้นี่ฮะเรายังไม่ฆ่าครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮียเฮีย
Nerves are shot. Something unsavory going on.
ฮึบปั๊บนั่นนะ จ๊ะเอ๋สวัสดีเพื่อนเฮ้ย เสร็จไปสอง ทีนี้มียาแดงแกอุ้ยโอเควาง
Why? They have to know something.
ทำไม พวกเขาต้องรู้อะไรบางอย่าง แล้วไงอ่ะโอ้โหนี่กูมีกุญแจอะไรตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย ถ้าเราเจอตู้เซฟอะไรต่างๆนี่ ใครวะ ใครวะ มีปัญหาอะไรวะ เมื่อกี้ใครเห็นเราอ่ะ เอ้ย
This door was supposed to be closed.
ประตูนี่จริงๆแล้วมันจะต้องปิดนะ กูก็ไม่รู้อ่ะมึงอยู่ไหนอ่ะ อยู่ห้องจากข้างในนี่ป่ะเนี่ย ผมไม่รู้ว่ากูปิดก่อนแล้วตรงเนี้ยอ๋อเจอแล้วฮะเอ้ามันไม่ใช่เซฟที่เราเคยเจอนี่หว่า อะไรวะ578ปะ578ไอ้เหี้ยถ้าลืมนี่ชิบหายเลยนะฮะ578อ้าวหรือ587วะเดี๋ยว เบลอ อ้าวโอเค587ฮะถูกละ โอเคครับผม โอเคโอ้โหมียามานามีอะไรทุกอย่างครบถ้วนบริบูรณ์ฮะมียามานาด้วยฮะแต่ คือ เอ้ยนี่มีทองว่ะ ทองเก็บ ช่วงนี้ขัดสนนะจ๊ะ เอ้ยนี่ก็เก็บได้อ่ะก็เก็บสิครับเรียบร้อย เราต้องสู้กันมันไหมเนี่ยโอ้ unlock โอ้ยเฮียกุญแจกูนี่เยอะนะฮะอ้าวนี่มามีของอีกแล้ว เซรั่ม จัดไป แล้วไงต่อ เดี๋ยวบอกนะเราต้องไปหามันแล้วต้องสู้กับมันอะไรอย่างงี้ป่ะเนี่ย ไม่เอานะ แต่ก็ต้องสู้แหละฮะ อ๋อนี่ต้องใส่ล่าง ต้องทำอะไรอ่ะ use เหรออ๋อ use ไปก่อนนะ เราต้องใช้เซรั่มมานั่นกับคนนะฮะ
Disgusting.
เชี่ยโคตรเหี้ยเลย แล้วไงอ่ะ ก็ต้องกลับไปนี่ใช่ไหม อ๋อต้องมาทดลองมาใช้ก่อนนะต้อง carry แล้วไงเอาไปไหนต่อ เฮ้อ๋อแล้วก็ use โอเคฮะคุณต้องมาผสมยาเองใช้เองเลยหรือไงฮะโอ้โห เนี่ยใส่เข้าไปครับผม น่ากลัว แล้วไงต่อ ตอนนี้ไม่ได้ทำอะไรอ่ะ อ๋อไอห่า turn on อ๋อไอห่ากูยังไม่ได้ turn on โอ้ <coughs> มาแล้วดวดปุดปุดปุดหวังมันจะไม่เข้ามาตอนนี้ด้วยเฮ้ยกูตกใจด้วยกูเป็นคนขี้ตกใจสัตว์ เขียได้ยาวมาแล้วโอ้ย รายการยูซะ ป๊าบ ดูดเข้ามาอีกดูด ได้มาละ
It's ready.
โอเคพร้อมแล้ว ตอนนี้โอ้ยนึกสภาพถึงอีกผู้หญิงคนเมื่อกี้แล้วน่ากลัวเนี่ย กูต้องกลับไปเจอมันอีกแล้วเหรอฮะโอ้โห ไปครับ ฮึชบพับอ่ะ Crown Killer โอ้โหเฮียมึงเดินเป็นเป้าเลย ปะ อ๋อเราสามารถฆ่าก็ได้ไม่ฆ่าก็ได้เหรอ ผมว่าผมไม่ต้องฆ่ามันหรอกเอ้ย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  เอ้ยเราไม่ฆ่าฮะคนนี้ไอ้นั่นบอกว่ามันเป็นด็อกเตอร์ที่ดี ไม่ จะไม่หลับแล้ว ไม่ มาแล้วฮะ เราไม่ฆ่าครับ ผมพอจะดูออกว่าใครควรจะฆ่าไม่ควรฆ่านะเว้ย ด็อกเตอร์
Yes.
ใช่ฉันขอโทษ
I'm sorry. Something's not right with me.
บางอย่างมันไม่ปกติกับฉัน
Maybe I contracted something working with infectious samples.
No.
บางทีฉันอาจจะทำงานอะไรเกี่ยวกับอะไรสักอย่าง
Someone's poisoning you, but you should be better now.
บางคนนี่ ได้ให้ สารพิษกับคุณ
I found some alchemical notes and made a counter serum.
ฉันได้เจอโน้ตอะไรเกี่ยว
Poisoning me?
สักอย่างเอ้ยเกี่ยวกับ
Don't worry.
อะไรสักอย่าง
I'm gonna take care of it. If you need a place to lay low for a few days, come find us.
ไม่ต้องเป็น ห่วงเดี๋ยวฉันจะจัดการเอง
I'm staying with an ally on a boat called the Dreadful Whale.
มาหาฉัน โอเคฮะ พันธมิตรสวัสดี
I need to lie down.
ฉันต้องการพักผ่อน เขียตอนนี้เราทำอะไรต่อฮะ บาย back exit นะครับผมอ่ะมาแค่นี้แล้วก็กลับเลยใช่ไหมฮะโอ้โห ญาติโยมทุกคน รูนนี่เราพลาดไปนี่1อันนะครับ เอ้ยมันอาจจะไม่พลาดก็ได้นะครับผมเดี๋ยวเราจะลองไปกันดูฮะ ผมจะไปยังไงอ่ะผมยังไม่เข้าใจเลย เดี๋ยวตรงนี้มันไม่มีทางออกแล้วนะมันเป็นทางตันนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราจะลองไปดูครับรูน มันจะไปเอายังไงเอ่ย เอ้ยเดี๋ยวอาจจะมีคนว่ะ มันมีชั้นใต้ดินไหม เฮ้ยไม่แน่นะครับผมคิดว่ามันน่าจะมีชั้นใต้ดินแบบถ้าอย่างนั้นอ่ะ เดี๋ยวลิฟต์มันน่าจะอยู่ชั้นนี้นะฮะ ลองดูลองชั้นหนึ่ง <coughs> ไปเลย เนี่ยมันมี-1เนี่ยแปลว่ามันต้องมีชั้นใต้ดินนี่วะ แต่เนี่ยปุ่มมันไม่มี ไอ้ห่า เนี่ยมันต้องมีชั้นใต้ดิน แล้วบันไดลงไปอีกไม่มีแล้วใช่ไหม มันอาจจะมีประตูลับประตูแฝง อะไรก็เป็นได้นะครับผมว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นนะเกมเนี้ย จะเอาอะไรดีๆกับมันไม่ได้หรอกฮะ โอ้ยตรงนี้เราเคยมาเปล่าวะมันจะไหม้ไหม เฮ้ยมันอยู่ตรงนี้เนี่ย เฮ้ยมันต้องมีอะไรสักอย่างสิ เราแน่นอนกับมันไม่ได้หรอกเกมเนี้ย เนี่ยมันมาเป็นชั้นวางหนังสือเยอะๆแบบเนี้ยแปลว่ามันต้องมี password อะไรสักอย่าง เป็นแบบประตูกลน่ะเข้าใจไหม ไม่มีว่ะ เฮ้ย เมื่อกี้มีจุดอะไรตรงนี้ เฮ้ยมันไม่มีจริงเหรอเฮ้ย ผมเซอร์ไพรส์มากเลยนะว่ามันจะไม่มีเนี่ยคือมันอยู่แค่นี้25 เมตรเนี่ยเพื่อน เฮ้ยผมจะลองพยายามหาก่อนเท่าที่จะทำได้นะฮะ หนังสือ หรือว่าไอหมาข้างในนี้มันจะมีทางลงวะแต่ผมว่าไม่น่าจะมีอ่ะเอ้ยมึงอะไรของมึงเนี่ยเฮ้ย ไม่น่าเกี่ยวกับหมา ตรงนี้ก็ไม่มี ตรงนี้ก็คนหลับนะฮะ มันคงไม่ตื่นใช่ไหม ซึ่งรูนเนี่ยอยู่ตรงนี้พอดีเลยนะฮะ ผมรู้สึกจะท้อแล้วล่ะ <laughs> รู้สึกจะท้อแล้วล่ะ อันนี้เก็บได้ไหมอ้าวเก็บได้ว่าแล้ว
Work of Serkonos.
เฮ้ยนี่ไง นี่มันอยู่ตรงนี้เนี่ยเอ้ยโอเพ่น นี่พังได้ฮะ เฮ้ยมันหามันต้องได้ดิรูนนะเว้ย เป็นรูน นี่บล็อกนะครับเปิดไปไม่ได้ ลองไปหาจากข้างนอกดูดิ เราก็มาแล้วไม่ใช่เหรอวะ ใช่ฮะเรามาแล้ว ซึ่งก็ไม่เจอ ไปผมขอเราไปดูอีกรอบอะเดี๋ยวถ้าสมมุติเราจะไปนี่เราไปได้เลยหรือเปล่าตอนนี้ Access ของเราอยู่ทางไหนอะ อ๋อต้องไปข้างหลังคาใจว่ะไอ้รูนเนี่ยผมจะไปยังไง เฮ้ยห้องนี้มัน เรายังไม่เคยเข้านี่หว่าเป็นห้องไอ้ตรงนั้นอะ ตังฮะเก็บฮะของกิน พัดลม มีรูปมีอะไร เฮ้ยตรงนี้อาจจะเป็นประตูลับก็ได้เฮ้ยผมว่ามันต้องมีประตูลับอ่ะจริงๆแบบเนี้ย หาก่อน ผมเชื่อในเซนส์เว้ย แต่คือเซนส์กูเนี่ยมันใช้ไม่ได้จริงๆฮะแย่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 คือไปยังไงก็ไม่เจออ่ะ ผมว่ามันคงสิ้นสุดแล้วแหละฮะผมว่าผมต้องไปแล้วล่ะนะโอเค ซึ่งทางออกก็อยู่ตรงนี้เอง นะฮะไปโชคดีเจอกันทุกคน <laughs> ยังฮะยังไม่จบยังไม่จบ เอาวะฮะแล้วไงต่อวะโอ้ยมีคนอีกอะ ยังไม่จบไม่สิ้นใช่ไหมโอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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  ไอ โอเคนี่เรา เอ้ยเฮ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 ้ย โอเคมันหลับฮะ แหมเกือบแล้วมันเห็นแล้วฮะมันเห็นแล้วฮะ เฮ้ยอะไรอะไรเรียบร้อยฮะ ล็อตมาดิเรียบร้อย โอ เค
Once that watchtower is down, Megan can pick me up.
โอเค เฮ้ยมันอาจจะมีทางเข้าลับจาก แถวนี้ก็ได้นะ ใช่ไหม เป็นไปได้นะครับ เดี๋ยวตรงนี้เรายังวิ่งไม่ได้นะฮะ ผมยังไม่อยากวิ่งว่ะ ตัวนี้ก็ไม่มีทางที่จะไป เราจะปีนข้ามอุ้ย
Definitely heard something.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Better check.
จะเช็คอะไรวะ เฮ้ยมันเปิดได้เหรอ
You ready?
เฮ้ยอ้าวไอ้ห่า เฮ้ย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 เราคงต้องไปแล้วล่ะ
I don't have time for games.
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะน่ะเฮ้ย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  What Tower อ๋อคือเราห้ามให้มันเห็นเรานะฮะ ใช่ป่ะ โอเคเราจะต้องไปตรงนู้น มึงเงินเหี้ยอะไรของมึงฮะ โอ้ไปไม่ได้ว่ะ อ๋อไอ้ห่ากูทำไงอะแบบเนี้ย หรือเราจะต้องวาร์ปไป ไม่ถึงว่ะ หรือมาตรงนี้ได้ฮะ เป็นเหี้ยอะไรอะเป็นห่าอะไร
Fighting scum like you since I...
มา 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 ตายไป สัตว์ เคลียร์เราก็จะต้องมาตรง Watch Tower ให้เพื่อนเรามารับ พัชชึบพัชชึบ เข้าใจละ มันจะได้มารับเราได้ไงครับเพราะว่าไม่งั้นมันก็โดนแบบระบุ <coughs> เกียจบละนะครับผมว่าน่าจะเสร็จแล้วล่ะ โหแต่มันฝัดตรงปัญหาทาง เข้าใต้ดินมันไม่ได้เนี่ยแหละ คือแบบเซ็งอ่ะเซ็งสุดๆอ่ะ เฮ้ยลาก่อน ไป ฮะ
Can we leave this place yet?
เราออก จากที่นี่ได้หรือยังฉันไม่ชอบมันเลย
I don't like it. Ready now?
พร้อมหรือยังกูพร้อมแล้วฮะ
Yes. Let's get back to the ship.
ไป
Did you find Sokolov?
คุณเจอโซโคลอฟหรือเปล่าไม่
But Hypatia was the crown killer.
แต่ว่าอาเปเชียเนี่ยเป็น Crown Killer
I don't believe you.
ฮะไม่ฉันไม่เชื่อเธอ
Tricked her into injecting herself with a flawed version of her serum. It changed her, but there was an antidote, so she's alive.
พวกเขาได้เปลี่ยน เธอ ไอ้พวกดุกดุกอะไรเนี่ยแหละ
She remembers the murders.
เธอ จำ
She'll have to deal with that.
อะไรสักอย่าง เธอจะต้องอะไรสักอย่างอะแล้วโซโคล
What about Sokolov?
อฟล่ะ
I gave him to a man named Kirin Jindosh. Do you know him?
พวกเขาได้ ให้เขาไปหาคน
Everybody knows him.
ชื่ออะไรอะไรชื่อได้น่ะนะ
The grand inventor of Socalus. Then he's next. Let's hope Anton's all right.
เคลียร์เรียบร้อยครับผมจบแล้วนะฮะโอ้โหกราฟแม่งก็ยังออกมาเหมือนเดิมนะโหนี่กูพยายาม stealth เต็มที่แล้วนะเว้ยเฮ้ย ร้ายกาจนะฮะโอ้ rune นี่เราพลาดไปอันเดียวนะครับผมแบบนี้นะฮะโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันก็ไว้เจอใน part ต่อไป นะฮะโอเคก็แค่นี้แหละฮะไปละสวัสดีครับ